สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่มาเลือกกลุ่มแรกนะคะ พี่หางนางเงือกนะคะ กลุ่มที่1นะ มาเรามาดูกันว่าใครที่ต้องการส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ในฉบับสั้นๆนี้เนาะ ว้าว เขาคนนี้นะคะ เขาเหมือนเป็นคนที่เหมือนกับ สนใจเรื่องราวของคุณอยู่นะคะ สนใจเรื่องราวของคุณแล้วก็คอยดูคุณอยู่ คอยส่องคุณอยู่ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณแบบ เสียใจผิดหวังก็ได้นะคะ เมื่อในอดีตเนาะ เขาอาจจะรู้ว่าตัวเขาเนี่ยทำให้คุณเสียใจนะคะ กับการที่ต้องรอเขาหรือว่าเสียใจเพราะเขา ซึ่งเขาก็คอยดูคุณอยู่ ซุปเปอร์ส่องเลยนะคะ เขาส่องคุณจริงๆ แล้วก็ส่องด้วยความแบบอยากรู้เรื่องราวของคุณ ถ้าเกิด เขาไม่เคยทำให้คุณเสียใจนะ ก็มีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเขาอยากรู้ว่าคุณเป็นอะไรในช่วงนี้นะ เขามาตามดูชีวิตของคุณนะคะ เขาจะเห็นว่าคุณเหมือนกับ เสียใจเหมือนเพิ่งผ่านเรื่องอะไรมาที่มันเหมือนกับ ไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ เขามีความเป็นห่วง มีการเฝ้าดูคุณ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าอาจจะอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ มันขึ้นมา2พลังงานเนาะ มาดูข้อความจากเขากันนะคะ ลัคนาราศีธาตุที่ขึ้นมามีลัคนาราศีกัน มีนกรกฎพิจิก แล้วก็มีมิถุนตุลกุมนะคะ ว้าว เขาบอกว่าเขารักคุณโดยไร้เงื่อนไขนะคะ คนคนนี้ เขาบอกว่าตลกดีอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เขาบอกว่าเขารอคุณอยู่นะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณเก็บเขาไว้เป็นความทรงจำนะคะ ข้อความสุดท้าย <laughs> อีโก้นะคะ คนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่ติดอีโก้นิดนึงเนาะ ปากไม่ตรงกับใจ มีอีโก้นะคะ ปากแข็ง มาดูข้อความปิดจบกันนะคะ ว้าว ตัวเขาคนนี้เขารักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยนะ เขาบอกว่าเขารักคุณนะคะ แบบ คุณเป็นรักครั้งแรกหรือว่ารักแรกพบของเขา เจอปุ๊บเขาก็ชอบคุณเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอมูฟไปกับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่2นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขอเหยียบกล้องนิดนึง <laughs> พี่มินเนี่ยนนะคะ กลุ่มที่2นะ มาดูกันว่าใครต้องการส่งข้อความหาพี่มินเนี่ยนคะ เขาคนนั้นคือใคร ว้าว 8 ดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่บล็อกการสื่อสารกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการบล็อกกัน หรือไม่พูดคุยกันก็ได้นะคะ หากท่านใดที่ไม่ได้บล็อกกันก็จะเป็นการปิดกั้น เหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่มีการสื่อสารนะคะ และคุณและเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรือว่ายังไม่ได้ชัดเจนกันก็ได้นะคะ มีการบล็อกกัน แล้วก็มีการถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาเลยนะคะ ที่เหมือนมีการปิดกั้นกัน คนนึงบล็อกคนนึงถอย เป็นอารมณ์ของคนที่เหมือนกับ กลัวค่ะ กลัวในความสัมพันธ์นี้ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจน ประมาณนั้นนะคะ โอเค น้ำขอดูหน่อยข้อความจากเขานะคะ ลัคนาราศีธาตุที่ขึ้นมามีธาตุลม มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีลัคนาราศี กรกฎ กรกฎกับมีนนะคะ ข้อความจากเขาเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่อยากคุย แต่ไม่รู้ว่าจะคุยในฐานะอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้ เขาบอกว่าเขาลืมคุณไม่เก่งนะคะ ลืมเธอไม่เก่ง เป็นความรู้สึกที่พูดออกไปไม่ได้ ข้อความสุดท้าย เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณนะคะ ถึงแม้จะไม่มีการพูดคุยกันหรือว่าสื่อสารกันเนี่ย คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่มีเซนส์นิดนึงนะคะ เพราะว่า The High Priestess ขึ้นมาเนาะ เขาจะมีเซนส์ เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณได้นะคะ มาข้อความปิดจบ Do you miss me นะคะ เขาถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม คิดถึงฉันไหม พี่มินเนี่ยน <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอมูฟไปกับเพื่อนๆกลุ่ม3เลยวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สำหรับคนที่มาเลือกกลุ่มที่3นะคะ พี่ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครที่ต้องการส่งข้อความมาหาคุณนะ โอเค เขาคนนั้นคือใครคะ ว้าว 3เหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือรู้จักกันผ่านเพื่อน มีเพื่อนเป็นตัวแปร หรือว่าเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันผ่านเรื่องของการงาน โอเค ดูกันต่อก่อน 8ถ้วย มีการเดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เพราะมีใครคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน หรือว่ารู้จักกันแบบทางสายงาน หรือแบบอยู่ในวงสังคมที่รู้จักกันก็ได้นะคะ มีการเคยพูดคุยกันแล้ว แล้วก็ เขาน่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ชัดเจนอยู่แล้ว หรือไม่ก็คุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว มีคนหนึ่งที่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ โอเค คนคนนี้ล่ะค่ะที่เขาต้องการส่งข้อความมาหาคุณนะ มาดูกันนะคะ ว่าเขาต้องการส่งข้อความอะไรมา ดูไม่ออกเลยว่าเธอคิดยังไงกับเรานะคะ ชอบมองเวลาที่เธอยิ้ม อย่าโทษตัวเองเธอทำดีที่สุดแล้ว บางเรื่องอาจไม่มีเหตุผลแต่มันก็ยังมีความรู้สึก ข้อความสุดท้าย อีโมจิร้องไห้นะคะ เหมือนเขาเสียใจเลยนะคะ ลัคนาราศีธาตุที่ขึ้นมาเนาะ มีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็มีธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร ข้อความปิดจบนะ I look at you from the story เขาบอกว่าเขาดูคุณจากในโซเชียลหรือว่าในสตอรี่นะคะ เขาจะมาตามส่องคุณก็ได้นะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสัมพันธ์ชัดเจนอยู่แล้ว หรือไม่ก็คุณก็ได้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ขอมูฟไปกับเพื่อนๆกลุ่มที่4เลยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเลือกกลุ่มที่4นะคะ พี่ลูกแก้วแสนใส แล้วก็แสนสวยอันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่ต้องการส่งข้อความมาหาคุณกันดีกว่านะคะ เขาคนนี้คือใคร ว้าว สี่เหรียญนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความแบบดูนิ่งๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยพูด คิดอะไรก็ชอบเก็บไว้ในใจ อาจจะดูนิ่งกับคุณมากๆด้วยนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะ คนคนนี้ นิ่งๆแต่หึงนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ ในบางเคสเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ แต่ในบางเคสนะคะ เขาอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ไกล หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ไกลเนี่ย คือตัวเขาชอบคุณมากเลยนะ The World เลยนะคะ นิ่งๆแต่คือแบบ คุณ The World King of Cup ด้วย เขามีความรู้สึกที่ชอบคุณมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะนิ่ง นิ่งๆแต่รักมาก นิ่งๆแต่ห่วงมากนะคะ นี่คือลักษณะของเขา แต่เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนใจดีนะ มีความธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเข้ามา แล้วก็มี ธาตุดินเนาะ กันพฤษภมังกร มีพฤษภ เด่นไปทางพฤษภ กรกฎพิจิก มีน ประมาณนี้นะคะ สำหรับกลุ่มที่4เนาะ มา เรามาดูข้อความจากเขากันนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกของเราสองคนมันตรงกัน มีเพลงที่เราอยากส่งไปให้ฟัง ไม่อยากให้หายไปจากชีวิต หึงนะคะ บอกแล้วว่าเขาขี้หึงขี้หวง เขาหึงคุณด้วยนะ <laughs> เซ็กซี่นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูเซ็กซี่ในสายตาเขาก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตายังไง คุณน่าจะมีเสน่ห์ในสายตาเขามากๆ ดูเซ็กซี่นะคะ เขาเลยมีความรู้สึกเหมือนกับ หึงหวงคุณนะ คนคนนี้ มาดูใบปิดจบกันนะคะ โอ้ยได้คล้ายๆกับอันนี้เลยนะคะ Music make me miss you เขาบอกว่า ทุกครั้งที่เขาฟังเพลงเนี่ย เพลงมันทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณ เป็นคนที่แบบโรแมนติกเหมือนกันนะ คนคนนี้ เซนซิทีฟนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ ขอมูฟไปกับเพื่อนๆที่มาเลือกกลุ่มที่5เลยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย มาสวัสดีนะคะสำหรับคนที่มาเลือกกลุ่มที่5นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่หมูนอนหลับไม่ยอมตื่น ใครส่งข้อความมาหาพี่ค่ะ <laughs> ดูซิ ว้าว Chariot นะคะ คล้ายๆกลุ่ม4เลยนะคะ แต่คนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบChariot เนาะเป็นไพ่ของชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ไกล หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเดินทางก็ได้นะคะ The Chariot หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็ได้ หรือว่าชาวธาตุน้ำ ว้าว The Star นะคะ เขาเป็นคนที่ดูโดดเด่นมากๆนะคะ เป็นที่รักของคนส่วนมาก มีแต่คนชื่นชมเขานะคะ ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเป็น เขาดูโดดเด่นมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักนะคะ เป็นดวงดาวของใครหลายคน แล้วก็เป็นคนที่มีคนมาชอบเยอะด้วยนะคะ 7ถ้วยเนาะ อาจจะมีทางเลือกนะคะ มีคนเข้ามาชอบเขา แต่เขาแลเหมือนไม่สนใจเลยนะคะ ไม่สนใจถ้วยที่เขาแบบ ถ้วยที่เข้ามาชอบเขาอะค่ะ เขามีความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่สนใจถ้วยพวกนั้นนะคะ เอาแต่คิดถึงคนที่อยู่ไกลจากเขา คนทางไกล คนที่เขาคิดถึง ฝันหานะคะ เนี่ยแหละ เขาคิดถึงคนคนนี้มากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูโดดเด่นแค่ไหน แต่เขาก็มีคนในใจนะ ทำไปเล่นไปนะคะ <laughs> โอเค ข้อความนะคะ เขาบอกว่า ไม่กล้าสบตา เพราะกลัวเธอรู้ความในใจ ความเงียบที่ดังที่สุดในใจนะคะ บังเอิญเจอแต่ตั้งใจรักนะคะ เขาบอกว่าเขาบังเอิญเจอกับคุณนะ แต่เขาตั้งใจรักคุณนะคะ หนึ่งคำที่ล้นใจ ขอเวลาหน่อยนะ กล้องก็ไม่ชัดนะคะ โอเค มาดูข้อความปิดจบกันนะคะ น้ำสุ่มหยิบหมดเลยนะคะ อ๋อ you are my เอ้ย ไม่ใช่ you are the dreamer นะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยแหละคือคนในฝัน เป็นนางในฝัน หรือว่าเป็นชายในฝันนะคะ คนที่เขาเนี่ย ฝันว่าอยากจะได้แบบนี้นะคะ แล้วคนที่เขาคิดถึงเห็นปะ ถ้วยที่เขาคิดถึงคือคุณนะ เขาไม่สนใจถ้วยที่เขามีเลย หรือว่าคนที่เขามาชอบเขานะคะ เขาสนใจคนที่อยู่ไกลจากเขา คนคนนี้นั่นแหละ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุก การรับชมกับทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย